มันจะเหมือนสงครามยูเครนรบกันไปเรื่อยเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ผลกระทบก็ไม่ถึงกับมาก แต่ว่าที่ต้องกังวลมากกว่านี่คือ สงครามการค้า
มิติความเสี่ยงในตลาดการเงินการลงทุนนะคะ ครึ่งแรกเราเจอหลายช็อคเลยนะคะ ครึ่งหลังเราต้องระมัดระวังอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
เดิมเนี่ยที่หลายๆคนคิดว่ามันมันจบเนี่ยมันจะจบเนี่ยนะฮะกับประเทศเล็กๆนะฮะที่สหรัฐคุยกับไทยเท่าที่ผมเห็นผ่านตานะ คุยกับทางเวียดนามอย่างเงี้ยนะฮะจบเนี่ยมันจะอัตรามันก็อาจจะอยู่ในระดับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งไม่สูงเกินไป มันจะยังมีปัญหาเนี่ยกับไอ้คู่แข่งหลักๆของเขาญี่ปุ่นในเรื่องของรถยนต์ อี ยู นะฮะแล้วของจีนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันไม่จบง่ายคือเอ่อทางทรัมป์เนี่ยเขาก็จะพยายามแสดงว่าเอ้ยไอ้นี่ตกลงกันแล้วนะจีนจะเบี้ยวที่จริงเนี่ยจีนเขาก็ยังไม่ได้ตกลงละเอียดขนาดนั้นนะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วถ้าจากปัจจุบันนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราอยู่ในบริบทโลกที่มีความแปรปรวนสูงมากนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่มีนัยสำคัญนะคะ อาจารย์เองก็เคยเตือนผ่านรายการเราหลายครั้งนะคะ ด้วยความที่มองถึงเศรษฐกิจ ที่เห็นในระดับโลกแล้วน่ากังวลใจนะคะ สถานการณ์ในอเมริกา สถานการณ์ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าหลายอย่างมาบรรจบกัน สงครามการค้า โลกก็ยังไม่จบตอนนี้สงครามในตะวันออกกลางนะคะ ดูเหมือนว่าจะจบนะคะ แต่ว่าก็ดูมีเหตุให้ปะทุขึ้นมานะคะ ล่าสุดทางผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านก็ยังยืนยันว่า อาจจะมีความพร้อมในการโจมตีฐานทัพของสหรัฐได้อีกนะคะ หากข้อตกลงไม่เป็นไปดังที่มีการพูดคุยกันนะคะ ทางสหรัฐก็บอกจอมพร้อมจะโจมตีอิหร่านเหมือนกัน ถ้าอิหร่านยังพัฒนานิวเคลียร์นะคะ ดูเป็นข้อตกลง ในการหยุดยิงที่ค่อนข้างจะเปราะบาง แล้วก็เต็มไปด้วยเงื่อนไขนะคะ คือถ้ามองปัญหาความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ณตอนนี้ก่อนนะคะ อาจารย์ธีรชัยประเมินอย่างไรบ้างคะ
มันเบาลงกว่าที่ผมกังวลไว้เดิมนะคือเดิมเนี่ยนะฮะผมเองนึกว่า ถ้าอิหร่านเนี่ยนะฮะโดนสหรัฐบุกนะ ซึ่งเดิมผมก็ผมก็ดูแล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยนะฮะมีแนวโน้มจะบุกเพราะว่าเขามีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์เนี่ย เข้าไปนะฮะในยุโรปแล้วก็เข้ามาเนี่ยอเนี่ยอยู่แถวล้อมๆไอ้ประเทศอิหร่านเนี่ยนะฮะใกล้ๆเคียงเนี่ยอยู่เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คิดว่ามันจะมันจะเกิดการปะทะนะ แต่นี่เดิมเนี่ยผมนึกว่าถ้าหากว่าอิหร่านเนี่ยนะฮะรบแล้วแพ้ในสงครามอาวุธเนี่ย อิหร่านเขาก็ต้องหันไปใช้สงคราม เศรษฐกิจนะฮะแล้ววิธีการใช้สงครามเศรษฐกิจง่ายสุดก็คือการปิดช่องแคบฮอร์มุสนะฮะ แล้วการปิดช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยสมัยนี้เนี่ยนะไม่ต้องวางทุ่นระเบิดเลยนะฮะ แค่อิหร่านประกาศเนี่ยว่าเรือที่ผ่านเนี่ยให้เฉพาะเรือน้ำมันอิหร่านไปที่จีนนะฮะ นะเรือประเทศอื่นไปอะไรต่างๆไม่ให้ผ่านตรงนี้นะฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ ราคาน้ำมันก็จะพุ่งเลยปรากฏว่าเหตุการณ์หรือความกลัวตรงนี้มันมันไม่เกิด ไม่เกิดอย่างที่ผมคาด เพราะว่ากลายเป็นว่าไอ้ไอ้ก่อนที่จะเกิด ทางสหรัฐเนี่ยบุกเนี่ยนะฮะ ทางอิหร่านเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธเนี่ยเข้าไปเนี่ยที่อิสราเอลเนี่ยสองประเภทด้วยกัน คือประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกขีปนาวุธที่ยิงเข้าไปแล้วมันแตกออกมาเป็นคลัสเตอร์แตกออกมาจะเป็นแปดลูกหรือสิบลูกอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้นการป้องกันนะฮะการสกัดไอ้ตัวขีปนาวุธแบบนี้ก็ทำได้ยาก อีกแบบหนึ่งเนี่ยมันเป็นขีปนาวุธที่เขาเรียก hypersonic มีความเร็วเหนือเสียงมากสิบสามเท่าเสียงสิบห้าเท่าเสียงอะไรเนี่ยนะฮะแล้วเวลาบินไปแล้วเนี่ยนะฮะมันไปถอดตัวเองเนี่ยออกเป็นสองส่วนนะฮะแล้วพอไหล ขึ้นไปถึงชั้นเรียกว่า เกือบจะถึงชั้นอวกาศนะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยล่อนกลับลงมาเนี่ยนะฮะเพื่อจะโจมตีเป้าหมายเนี่ยลักษณะของการร่อนมันก็ร่อนเลี้ยวไปเลี้ยวมานะฮะไม่น่าเชื่อเลยปรากฏว่าลักษณะไอ้ไอ้ไอ้ขีปนาวุธสองแบบเนี่ย กั้นยากนอกจากนี้เนี่ยนะฮะมาดูไอ้ข้อมูลปรากฏว่าทาง ไอ้การผลิตไอ้ตัวไอ้ตัว กระสุน ที่เขาเรียกไอ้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 จรวดสกัดเนี่ยนะฮะ สำหรับสกัดไอ้ไอ้ขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาเนี่ย ผลิตในสหรัฐ เวลานี้ก็มีปัญหาการผลิตยุทโธปกรณ์รวมไปถึงไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้จรวดสกัดเนี่ยของสหรัฐเนี่ย จีนเขาไม่ส่งแร่หายากให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้ปริมาณไอ้ตัวจรวดสกัดเนี่ยของอิสราเอลเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้ว พอดูอย่างนี้แล้วผมก็เข้าใจแล้วโอ้ทางอิหร่านเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องไปปิดช่องแคบฮอร์มุสนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยง มันอาจจะมีการปะทะกันเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่ามันจะไม่กระทบต่อ ต่อไอ้เศรษฐกิจโลกเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าพอมีความสบายใจได้มันจะเหมือนเหมือนคล้ายๆกับสงครามยูเครนนะฮะรบกันไปเรื่อยเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ผลกระทบก็ไม่ถึงกับมากเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คงไม่ต้องถึงกับกังวลแต่ว่าที่ต้องกังวลมากกว่านี่คือไอ้ไอ้สงครามไอ้การค้านะฮะไอ้การเจรจาในเรื่องของ ไอ้เรื่องการส่งแร่ไอ้เนี่ยแร่หายากเนี่ยของจีนเนี่ยผมดูแล้วมันมันไม่จบง่าย
แล้วอาจารย์มองอย่างไรต่อไปครับเพราะดูเหมือนข้อตกลงมาค้างกันอยู่ที่เจรจาหลังจากที่คุยกันที่ลอนดอนคุณทรัมป์พูดถึงเรื่องของเรทภาษีจีน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จีนจะส่งทั้งแร่ธาตุหายากส่งทั้งแม่เหล็กให้กับสหรัฐนะคะรอการ confirm จากท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแต่ปรากฏว่าทางจีนก็เงียบไปจนถึงปัจจุบันนะคะอาจารย์มองความเสี่ยงเรื่องของดีลการค้าจีนสหรัฐรวมไปถึงสงครามการค้าระดับโลกตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ทีนี้สหรัฐเสียเปรียบนะในความเห็นผมนะฮะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาไม่ส่งเขาก็ไม่แคร์นะฮะเขาก็เขาบอกว่าเขาจะส่งเนี่ยก็ต่อเมื่อเอ่อบริษัทที่ซื้อไอ้พวกแร่หายากจากเขาแม่เหล็กที่ทำจากแร่หายากจากเขาเนี่ยนะฮะ เอาไปใช้ทำในสินค้าประจำวันนะฮะซึ่งเป็นสินค้าแบบพลเรือน ถ้าจะเอาไปใช้ทำอาวุธเนี่ยเขาไม่เอาเขาเขาไม่ส่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ยังนึกไม่ออกนะฮะว่าถ้าเขาบอกว่าเออเขาจะยอมส่งนะไอ้แม่เหล็กแร่หายากอะไรต่างๆเนี่ยให้กับบริษัทรถยนต์เพราะเวลาเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวแม่เหล็กที่ทำจากแร่หายากเนี่ย แม้แต่ในรถยนต์ปกตินะคือรถยนต์สันดาปเนี่ยนะฮะมันเอาไปใช้ในหลายหลายอุปกรณ์ในรถยนต์เลยซะจนเวลานี้เนี่ยนะฮะมันจะกลายเป็นว่าการผลิตในบางส่วนเนี่ยนะฮะ การผลิตรถยนต์ในอเมริกาในตะวันตกเนี่ยจะสะดุดนะแต่ว่าถามว่าแล้วถ้าจีนเขาบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเขาส่งไอ้แร่หายากไปให้ แล้วมันมีจะมีอะไรที่จะป้องกันได้นะว่าไอ้ตัวที่เขาส่งไปแล้วเนี่ยนะฮะมันจะเอาไปใช้ในการผลิตรถยนต์จริง เพราะว่าถ้ารัฐบาลเกิดไม่รู้จะเอาไปผลิตไอ้อาวุธก่อนเขาก็ตัดออกไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าจีนอาจจะไม่ส่งง่ายนะฮะ หรืออาจจะส่งแบบมีการควบคุมละเอียดหรือไม่ก็อีกทีก็คือว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ คุณจะเอาไปทำในตัวอะไรเช่นจะเอาไปใช้ในเครื่องเสียงเดี๋ยวจีนเอาเครื่องเสียงทำให้นะฮะหรือเอาไปใช้ในไออุปกรณ์ อะไรมอเตอร์สำหรับ คันเร่งอันนี้จีนทำคือจะกลายเป็นว่าการผลิตชิ้นส่วน ของรถยนต์เนี่ยนะฮะมันจะต้องต้องทำภายในจีนเนี่ยถ้าหากว่าต้องการจะจะมีแร่หายากอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเป็นแบบเนี้ยนะผมว่ามันแนวโน้มมันจะออกเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าณขณะนี้เรายังไม่ได้เห็นข้อมูลชัดเจนนะคะว่าตกลงแล้วท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรแสดงว่าความเสี่ยงกับเศรษฐกิจของสหรัฐก็ยังคงมีความเสี่ยงกับเศรษฐกิจโลกจากเรื่องของสงครามการค้าก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
มากเลยมากเลย คือเอ่อทางทรัมป์เนี่ยเขาก็จะพยายามแสดงว่าเอ้ยไอ้นี่ตกลงกันแล้วนะจีนจะเบี้ยวที่จริงเนี่ยจีนเขาก็ยังไม่ได้ตกลงละเอียดขนาดนั้นนะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบชนิดเนี่ยคอยคอยบอกว่าขณะเนี้ยนะฮะเขาเอ่อ เจรจาแล้วออกมาดีทุกอย่างนะฮะจีนตกลงยอมรับทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาผมคิดว่าไปแล้วมันก็จะมันก็จะเจอปัญหา
ปัญหาจุดใดบ้างคะที่อาจารย์ธีรชัยมองว่าเรายังคงต้องจับตาอยู่นะคะเป็นพายุในช่วง ครึ่งปีหลังจากนี้นะคะมิติเรื่องของการค้ามิติความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจมิติความเสี่ยงในตลาดการเงินการลงทุนนะคะครึ่งแรกเราเจอหลายช็อคเลยนะคะครึ่งหลังเราต้องระมัดระวังอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ซึ่งหลังเนี่ยในเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยเวลาเนี่ยผมคิดว่าเดิมเนี่ยที่หลายๆคนคิดว่ามันมันจบเนี่ยมันจะจบเนี่ยนะฮะกับประเทศเล็กๆนะฮะเช่นเช่นผมดู ไอ้ไอ้ไอ้แนวโน้มเงื่อนไขในการเจรจาเนี่ยที่สหรัฐคุยกับไทยเท่าที่ผมเห็นผ่านตานะ คุยกับทางเวียดนามอย่างเงี้ยนะฮะจบเนี่ยมันจะอัตรามันก็อาจจะอยู่ในระดับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งไม่สูงเกินไป แล้วถ้าพวกนี้จบได้มันก็จะเป็นข่าวดีกับ เรื่องของการค้าโลกนะฮะ แต่มันมันจะยังมีปัญหาเนี่ยกับคู่แข่งหลักๆของเขาญี่ปุ่นในเรื่องของรถยนต์ ไอ้ อี ยู นะฮะในเรื่องของรถยนต์และในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยประกอบแล้วของจีนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันไม่จบง่ายนะฮะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของแร่หายากจริงๆแล้วเนี่ยในความเห็นผมเนี่ย ไอ้แร่หายากเนี่ยจะเป็นตัวที่ผลักเนี่ยนะฮะให้ดุลดุลอำนาจของโลกเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าไอ้ตัวอย่างยกตัวอย่างอย่างกรณีของการที่อิหร่านเนี่ย ยิงเอาขีปนาวุธเนี่ยนะฮะที่บอกว่าเป็นสองอย่างนะฮะขีปนาวุธที่เป็นแบบคลัสเตอร์ไปแล้วแตกออกมาเป็นหลายลูกหรืออีกอันหนึ่งที่เป็น hypersonic เนี่ย ไอ้ตัวที่จะผลิตไอ้พวกไอ้อาวุธแบบลึกลับแบบนี้เนี่ยนะฮะอาวุธที่ถ้าที่แบบก้าวหน้ามากๆแบบนี้ เริ่มต้นเลยต้องใช้แร่หายากเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ ตะวันตกไม่มีนะฮะไม่มีทางครับคือไม่ใช่ว่าตะวันตกทำไม่เป็นนะ นะตะวันตกทำเป็นนะฮะมีเทคโนโลยีไม่ได้ถึงกับยากแต่ว่าพอมันไม่มีไอ้ตัววัตถุดิบที่จะผลิตเนี่ยก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในแง่นี้เนี่ยไอ้ความตึงตัวแล้วก็ความขัดแย้งในในในเรื่องของโลกการค้าเนี่ยมันอาจจะกลับปะทุขึ้นมาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้จากไอ้ปัจจัยเรื่องแร่หายากเนี่ยนะฮะ ทั้งระหว่างไอ้ไอ้จีนกับทุกๆประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจนะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ